ที่มีน้ำใจนะครับ
สวัสดีคนเลยนะครับนะฮะตอนนี้พี่นัทหาย
ครับ 1,576 ไลค์นะครับ
พี่นัทหายไปนะครับผม ตอนนี้ยังตามหาไม่เจอเลยนะครับ
หายไปครับพี่นัทหายไปครับไม่ได้เปลี่ยนไปนะ
นี่พี่แต่พี่วิออสเจอแล้วนะครับ
ตามหาพี่นัท
ตอนนี้ดูของที่ซื้อในวันนี้นะครับผมทุกคนดู ดูครับ
ตลาดเนี่ยโอ้โห
ดูครับทุกคนดูของที่ซื้อวันนี้เยอะมากนะฮะนี่เยอะจริงๆนะครับนี่แต่ตอนนี้พี่นัทหายไป
ด่วนขบวนสุดท้าย
นะครับ
ได้ยินเสียงเจ้าแว่วไว้อ้าวของมา
เอ้ยเปิดไทยกับบ้ากินอะไรเนี่ย
ฮะ
เปิดไทยเลยกับบ้าน
เออวางสั่งอะ
นี่หายไปใส่เนาะวันนี้เนาะ
ตามหาพี่เพชรด่วนครับพี่เพชรหายครับ
พี่นัท
ตลาด
นี่นั่งง่อยนี่กินเลยไอ้ป้านะโอ้ยนะผู้สาว
โอ้โหอะสุดยอดนะครับ ดูนี่ครับช้อปปิ้งนะฮะ
หลายไป
มาทั้งเทมาให้คุ้มครับ
หลายป่ะอลังการ
สุดยอดความหลายครับ
เจอพี่วีออสแต่ว่าพี่นัทหาย
พี่นัทหายฮะ ดูนะฮะกับข้าวเพียบเลยฮะโอ้โห
หลายบักคักเลย
พระเจ้าจอดจอดมากคุยปิ้ง
น้องเราได้เด้อ
ทั้งไข่ทั้งอะไรนะ
<laughs> เราหายไปไหนเด้ประเทศไหน
ดูครับตลาดนะ
แล้วเราแกซื้อของนะครับทุกคนแกอยู่ข้างในไงล่ะนี่เราดักอยู่ที่หน้าตลาดเลยนะครับ เพราะว่าเราซื้อเรื่องเราต้องยางออกมาแน่นอนแต่พี่วีออสตอนนี้หิวนะครับพี่ออสหิวข้าวออกมาแต่10 โมงไง
10 โมง
อ๋อ
ซื้อตั๋ว5:30เหมือนได้ออกมา
ทำใจเลยไอ้เราไปซื้อของทำใจเลย
ทำใจเลยอ่ะพี่นัทเนี่ย
นั่งขานี่แหละ
ถ้าไปตลาดเทศบาลนั่นน่ะยาวเลยนั่งรอ
อันนี้หลายกว่ามีขนมหลาย
อันนี้มันเป็นตลาดนัดเยอะแยะช่วงเย็น
ไม่ครับ อันนี้จะไปทำถวายเพลนะครับ ผมนะครับ อันนี้จะทำถวายเพลพรุ่งนี้
ทำบุญเหรอ
แมน FC มันอยากให้ไปถวายเพลอ่ะนะ
อ๋อ
เลยซื้อของโอ้ยบอกร้ายหนึ่งเยอะมากนะ <laughs> ปลาอลังการงานสร้าง
วัดไหนเนี่ย
ว่าจะไปวัดคนบุญ
คนบุญเนาะ
แม่นะเมื่อคืนประมาณเท่าไหร่คิดเพน
เพิ่นจะมี
แกจะหิ้วไหวมันแปลว่าแกต้องไหวเพราะว่าแกไปคนเดียวนะครับ เจอพี่ออนแต่ว่าพี่นัทหาย
ครับ
เอ้ารออยู่นี่แหละเขา
รออยู่นี่แหละ
จอดอยู่นี่แหละ
เราคงสิบหูมั้งเดี๋ยวไปตามหาพี่นัทนะแป๊บหนึ่งนะผมบีออสกินนี้ก่อน
ว่าชิบตามชิบหายไปน้ำกันมาไอ้
นะ
ชิบหายไปน้ำกัน
ช่วยพี่นัทจัดร้านขายของครับ
ไม่เห็นขาหมูไม่ขาหมูอยู่ในนี้แหละครับผม
เพราะว่าตลาดแค่นี้ไม่น่าจะ
ขาหมูอยู่ในนี้หรือในนี้แหละแต่ว่าเราซื้อแบบสับแล้วนะครับ ขาหมูก็จึงหมดแต่สับอีกนะซื้อแบบสับแล้ว นะครับ
เหมือนเล่นเกมนะ ตามไปกันตามกันไปตามกันมา
ถือไม่ไหวแล้วพี่นัทตอนนี้
ถวายเพลเนี่ย
ผู้โลกแกอยู่ไหน นี่ นี่ ไม่ พี่เดินมาครับ มาเลย พี่เอาให้กันหน่อย นี่
เอาครับ เอาครับ อะไรเนี่ย
นี่
โอ้ย โอ้โห เต็มมือนะครับ โอ้ เต็มมือนะครับ ดูเนี่ย
หมดหรือยังเนี่ย
ยัง
จะไปอีกเหรอ
ยังไม่หมดนะฮะ
โอ้ย
เอาไป เอาไปก่อน เอาไปก่อน เดี๋ยวผม ไปก่อน ไปก่อน
ยังไม่หมดนะฮะ
มา เออ เดินมาก็จบแล้วเนี่ย
ไม่ เดี๋ยวเว้ย เอาไปเอาของ
โอ้โห ยังไม่หมดใช่ไหมเนี่ย
ยัง
โอ้ย
มีกุ้งเต้นด้วยนะ
เออ เออ เออ
เห็นไหมกุ้งเต้นอ่ะ
เร็วเร็วเด้อ โอ้ ไปว่าแล้ว
ยังไม่หมด
ยังบ่เบิด ยังบ่เบิด ให้พี่ออด ว้าว
เดี๋ยวต้องจับไป
ว้าว ตอนนี้ก็นี่ฮะ ได้ไหม
ได้ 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 จับดิ
โอ้ ได้ยังมาไหนเนี่ย
เละเลยวะ โอ้ นี่เคยเห็ดเนี่ย
หลากหลายเลยอย่างเลยไหม เอา เอา ดีนะ จอดรถอยู่นี่นะ นี่ยังนะ โอ้ ทอด
จิ้มดิ
ซื้อเขาตำบักหุ่ง บอกว่าสิตำเอง ตำเอง อ๋อ ตัว จัดเต็มครับผม จัดเต็ม
จัดเต็ม
เต็มครับ เยี่ยมบุญเต็มรถเลยครับ โอเค
สลัด สลัด
นะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้การรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับบ่าวเบียร์ด้วยนะครับ นี่ของเยอะเลยวันนี้นะฮะ พรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาทำบุญด้วยกันนะครับทุกคนนะฮะ ก็ฝากกดไลค์ให้พวกเราด้วยเด้อนะครับ
สลัด บ๊ายบาย ปลาทู ส้มตำ